สวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้ก็วันหยุดนะครับ วันหยุด วันนี้ก็ได้เมนูอีกแล้วนะครับ ย่างปลานะครับ ปลานิลนะครับ พี่น้อง แล้วก็ ย่างมันนะครับ นี่นะครับพี่น้อง พอดีเลยช่วงนี้อากาศกำลังหนาวครับ ต้องเป็นเมนูย่างๆนะครับ นี่นะครับ มานะครับพี่น้อง ทานด้วยกัน ปลานิลนี่เกือบ2 โลนะครับ ตัวนี้ ผักดองนะครับ ผักดอง แล้วก็ นี่ครับ พริกปลาร้านะครับ ตามด้วย ข้าวเหนียวนะครับ สมบูรณ์แบบนะครับ สมบูรณ์แบบวันนี้นะครับ สมบูรณ์แบบเลย ครับ แค่นี้นะครับสำหรับคนไทยในต่างแดนเรานะครับ ได้แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับพี่น้อง มาทานด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พลาด โอกาสใน ที่จะดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ